สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานมัสการพระธาตุพนมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ เราไปดู วัดพระธาตุพนม เราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ อยู่ที่หน้าวัดแล้วนะ แสงแดดกำลัง
คือเฮานี่ไปถามเอาเงินบ่ได้จ่ายเงินเฮา เฮาไปถามเอาเงิน
เข้ามาแล้วนะครับ นี่ดวงอาทิตย์ตกพอดีนะครับ ย้อนแสงมากเลยนะครับ ตอนนี้มาโดนดวงอาทิตย์ตกพอดีนะครับ ย้อนแสงมาก ตรงนี้ข้างในนะครับ ช่วงเกือบค่ำ เกือบค่ำนะ เกือบดวงอาทิตย์ตกนะครับ <coughs> เราจะเข้าไปนมัสการพระธาตุพนมข้างในกัน นี่บรรยากาศข้างในนะครับ บรรยากาศข้างในก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ มาครั้งไหนก็ชอบนะครับ บรรยากาศ มาวัดก็ต้องใส่ธีมนะครับ สีเหลือง มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> บรรยากาศพระธาตุพนมนะครับ ก็จะมีปีนักษัตรนะครับ ของแต่ละ ใครที่เกิดปีนักษัตรอะไร ใครเกิดปีนักษัตรอะไรก็เข้ามาดูนะ วัว ตอนค่ำก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง ถ้าเรามาตอนค่ำ ถ้าเรามา
WASAN ถ่ายรูปให้กัน
ถ้ามาตอนค่ำมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งมันจะมีไฟ
ไป ตรงนี้เลย ถูกต้อง เออพอเทีย พอเทียคือไก่ใช่ปะ
ก็พอเสีย
เอาครึ่งตัวไหม
พอเสียแนวนอน
เอาครึ่งตัวเอาครึ่งตัวอ่ะเอาเจ๊อย่างนี้แหละ ยืด
เวลาเปิดปิดนะครับ เราจะ เข้าไป ไหว้พระธาตุข้างในกัน
ไหว้พระธาตุก่อน
ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ก็ โอเคนะบรรยากาศอะไรอย่าง
ถ้าเป็นตอนเย็นน่าจะสวยก็จะมีไฟที่เขาจะเปิด พวกนี้ นี่ครับ
เราไม่ต้องใช้มือถือ
มีใครเกิดนี่ครับปีขานนะครับเสือ นะครับ ปีเถาะ กระต่าย นะครับเขาก็จะมี ให้รดน้ำนักษัตร นี่ปีอะไร มะโรงนะครับงูใหญ่ นี่ครับฝั่งนู้นก็จะมีอันนี้ก็ทางขึ้นนะครับกรุณาถอดรองเท้าก่อนค่อยเดินขึ้นไป นะครับ ส่วนด้านหน้า นี่ก็คือองค์พระธาตุพนมนะครับอันนี้ผมถ่ายย้อนแสงนะดวงอาทิตย์ตกฝั่งโน้น ประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ ใหญ่นะครับสูงใหญ่มากเลย มาข้างในก็ ชอบนะครับ มาตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ถอดรองเท้าก่อน ก่อนเข้าไปต้องถอดรองเท้านะให้เรียบร้อย นี้นะครับเดินเข้ามาข้างใน ข้างในก็จะมีที่ให้เดินนะครับ สีขาวๆนี้จะเย็นนะครับ เวลาเข้ามาเดินตรงนั้นจะร้อน เวลาเดินรอบพระธาตุพนม นี่รอบองค์พระธาตุพนม เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ใครที่จะมานมัสการพระธาตุพนมนะครับ อยู่ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ นี่เลย เราจะ ผมเข้ามาในข้างในแล้ว อันนี้จะเป็นประตูทาง ทิศใต้ นะครับ ประตูทางทิศใต้ นี่เลย ผมให้ดู ท้องฟ้าก็ครึมๆสักนิดหนึ่งนะครับ
ไม่มีคนมา พอแล้วแม่ก่อนนะ
เราจะเดินรอบ พระธาตุพนมดูนะครับ
ได้ก่อน มีวันนี้นี่รวมเลย ใช่ต้นไม้ ต้นไม้ไม่เจ็บ เจ็บดิ นะ พอ ชอบเลย
นี่เป็นประตูทางทิศตะวันตก ก็จะมีทางประตูเข้ามาประมาณ 4 ทางนะครับ นี่ผมก็พาเดินรอบๆพระธาตุพนมดู ส่วนนี้จะเป็นประตูทางทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือ ก็จะมีที่ให้เดินนะครับกันในการกันลื่น เวลาฝนตกฝนอะไรนะครับ ตัวนี้ ส่วนประตูที่ผมเข้ามาจะเป็นทิศตะวันออก ตรงนี้เลย ด้านหน้าเลย เป็นประตูทางทิศตะวันออก จะมี นี่ประตูทางทิศตะวันออกจะเป็นด้านหน้านะครับ สำหรับคนที่ จะมานะครับนมัสการพระองค์พระธาตุพนมนะครับ ก็มา ได้ ก็จะมีน้องๆนะครับ อันนี้จะเป็นองค์พระธาตุพนมจำลองจะมีอยู่4ทิศ นะครับ ตรงนี้ สวยมากเลยนะครับ
เดินไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้านะครับ ไปข้างนอกครับ
หลังจากที่เรา รอบพระธาตุพนมเสร็จแล้วเราก็มาเดินหารองเท้าอีกนะครับ3 รอบ <coughs> ถ้ามาตอน เย็นหรือตอนค่ำนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม แต่ว่า2 ทุ่มเขาปิดแล้วทุ่มนิดๆนะครับ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ปีจอ ปีกุล พอเทศบอก
เอาปกติก็ได้เอาหลายๆแบบ ตรงนี้แหละ